เรื่องสั้นนี้มีชื่อว่า แสงแห่งหน้าร้อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า ไทย ที่มีความฝันอยากจะเป็นนักวาดภาพ แต่ในหมู่บ้านที่เขาอยู่นั้น ไม่เคยมีใครเป็นศิลปินมาก่อน ทุกคนต่างทำงานในไร่และไม่เข้าใจความฝันของเขา วันหนึ่ง ในขณะที่ไทยกำลังวาดภาพอยู่ที่ริมน้ำได้มีนักเดินทางคนหนึ่งผ่านมาเห็นภาพวาดของเขาและตกใจกับความสามารถที่เขามีนักเดินทางคนนั้น ได้เชิญไทยไปยังเมืองใหญ่ เพื่อแสดงภาพวาดของเขาในแกลเลอรี่ ไทยตัดสินใจที่จะตามนักเดินทางไป แม้ว่าครอบครัวและเพื่อนบ้านจะไม่เข้าใจแต่เขาก็รู้ว่านี่คือโอกาสที่เขาจะได้แสดงความสามารถ และทำให้ความฝันของเขาเป็นจริง เมื่อไปถึงเมืองใหญ่ไทยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและภาพวาดของเขาได้รับความชื่นชม จากผู้คนมากมายความฝันของเขาไม่เพียงแต่เป็นจริง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ในหมู่บ้านของเขาที่เริ่มมีความฝันของตัวเอง และแม้ว่าไทยจะได้รับความสำเร็จในเมืองใหญ่ แต่เขาก็ไม่เคยลืมถิ่นกำเนิดของเขา และได้กลับไปหมู่บ้านด้วยภาพวาดที่เต็มไปด้วยสีสันของหน้าร้อน ที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากท้องทุ่งและแม่น้ำที่เขาเติบโตมา